โอเค
แต่ศพหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
ศพนัดอยู่ตรงในบ้าน
พอ ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ศพที่มันมีบอล
ศพโกดิสยังอยู่ที่เดิมนะ
โกดินยังมีออกซิเจนอยู่ประทานชีวิตตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้บอลหายแล้ว ตอนนั้นน่าจะตายสักที่หนึ่ง
เราใช้ดาบจะคุ้มเลยไอ้ดาบนั้น
โอ้ย
ดาบนัดอยู่นอกบ้านนะ
ตำแหน่งที่แบบผมมีปัญหายมทูต
ที่ไม่ใช่พี่คานไปแล้วอย่ามาทูต
มันเกิดใหม่
ดาบนัดอยู่นอกบ้านเพราะว่าไอเนี่ยดาบเนี่ยศพเนี่ย
เออ ขโมยหมดเลย
พี่ขโมยดาบนัดไปใช้ชั่วคราวจนยมทูต
แต่ยมทูตมาโคตรบ่อย ไรเดอร์
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเตา furnace
ไรเดอร์
รูปมันเหมือน furnace นะ ใช้ piston
ได้มันเลย
machine core
เรียบร้อยพอแบบมาแล้วก็ วางตรงไหนตรงนี้แล้วกัน โอครับ
ที่ปั๊มเหล็ก มันปั๊มแร่ทุกชนิดอะเพชรก็ได้โต้ปั๊มเพชรได้ไหม
อ่ะ
ลงกันแล้วเนี่ย
เพชรก้อนได้ไหม
ก็เป็น คือบล็อกเพชรก็คือเป็นออะ
อ๋อ เราต้องใช้ silk touch เหรอ
อืม
ต้องมีซิลทัช
โอเค ผู้หญิงเหลือคนเดียวเอายังไงดี
ไปปั๊มเอาเลย
ไม่ถึงเอายังไงดีให้เปิดปิดเซิร์ฟไหม
มันช่วยเหรอมันช่วยได้ปะ
ไม่เปิดปิดเซิร์ฟแล้วเคลียร์ทีม
โอ้โห เอางั้นเลย
อากัสเป็นมอนธาตุเคออส
เอา อาหาร <laughs> อาหารก็ลงมา
อาหารมาจะสำหรับคนที่รักทางการทำอาหารเสมอ
กดตัวโอกดตัวพีเพื่อเช็ค ว่าทำยังไง วิธีทำทำจิ้นก็ เอ็กซ่าโกลเด้นไกด์
แค่เศษกระดูก
โอ้ย no
อะไร
no
เผา
โกดิสบอกว่าจะทำหนามก็สไปร์ หาแบบ
ส่วนใหญ่จะเข้าหมู่บ้านมาก็รับเตอร์ เอ้ยผู้หญิงเหลืออีกสองคน ผู้ชายตายหมดแล้ว ใช่ไหม คิดว่า
น่าจะ
บ้านโล่งเหลือเยอะเลย ถ้าเรา save คนในหมู่บ้านนี้ไม่ได้เท่ากับ mission เรา fail นะรู้ไหม
แต่ตอนนี้มันเหลือคนเดียวแล้วแทนแล้วดิ
สองคน
ผู้หญิงล้วน ใช่ปะ
ผู้หญิง librarian กับผู้หญิง toolsmith เนี่ยจำยศด้านหลังเอา
มอด มอดมอดประตู
โตจำสแก
เอ้ยเดี๋ยว
โอเคเจอละ
แล้วโตหน้าเป็นกะโหลกก็ตกใจหมดเลย jump scare ไม่ทำ
ตอนแรกว่าจะใส่ปืนแบบปืนโบราณ
โอ้โหปืนที่แบบว่าหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งครั้งหนึ่ง
ปืนโจรสลัดอะนะ
เดี๋ยวยิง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 
เออประมาณนั้นอะ
ปืนโจรสลัดอะยิงเลย
แบบยิงแค่
แล้ว
ยิงยิงหนึ่งนัด
มันค้ามไม่ได้
ยิงหนึ่งนัด reload เป็นชาติ
<laughs>
ใน SF อะ ไอ้น้ำบลูเบอร์รี่นี่มัน บอก
อ๋อมันต้องใช้ iron bar โอเค
ติดสโลน
iron bar ให้ผมวางเลยไหม เพราะคาเสร็จแล้ว
เปลี่ยนเป็นปุ๋ยให้หมด
อืม
วางรั้วเลยบอก เออรั้วหนาม
ก็พิจารณาเอาว่าคนวางแบบไหนอะ
บัตรมูล
โอ้ยเหี้ยกูออกมาบ้านไกล
วางแบบบัดมูล วางแบบไหนบัดมูลเลย
วิ่งกลับ
มาดูรอบบ้านด้วยว่าตรงไหนมืดบ้าง
ไปเจอแกะ
เฮ้ยใครวะ <laughs> ตกใจ
หน้ากะโหลกเนี่ยมันตาตกใจใช่ไหม
โกยเข้ามาอย่างมัดแมว
<laughs> หน้ามันโอ้ยเหี้ยมายังไงเนี่ย
อยากได้อากัสว่ะ
โอ้ยเหี้ยเสือ
โย่วอซัมนี่เกอร์ โอ้ยอย่ายิงแรงดิ
ทำไมมันอึดจังวะ
ยิงกันแรงเหลือเกิน
ซอมบี้เข้าหมู่บ้านเรามาจากทางไหนเนี่ย แล้วไอ้กาดเหี้ยนี่ชอบบังดาบกูอีกแล้ว
โอ้ยแล้วมึงจะไปฮิวมันทำไมล่ะอีนางฟ้า
<laughs>
แม่งไปฮิวไอ้ creeper
เรียบร้อยเลย
ซอมบี้บุก
มันเข้ามาจากทางไหนวะ
มันเกิด มันมืด
มาเกิดในนี้แหละ
ช่วยเหี้ยอะไรจะมาทูตเกิดอีกแล้วเหรอ
ขโมยเกซอสจากโต้ครับ
อ้าว
เพื่อเป็นรู
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอาออกเลยต้นไม้ มันมืด
ทำไมบ้านเป็นรูเอาผู้หญิงคนที่สามอยู่นี่ไง
มีอะไรเหลือเกิน อืมอ๋อใช่วันนี้คืนเต็มดวง หาได้
ได้ยินเสียงซอมบี้ไม่รู้แถวนี้ โอ้อยู่ข้างกูนี่ไง
เอ่อ
อยู่ในแทนอยู่ในหมู่บ้านเราอีกแล้ว
ซอส
ระวังนกเขี้ยระวังนกเขี้ย ระวังนกเขี้ย
อยู่แทนอยู่นี่โต้
ทำอะไรให้อีกแล้ว
ระวังด้วยดาบผมยาว ผมขโมยดาบโต้มาใช้
มันมิวแทนกูดิ
ลองหามันก่อน
เออ
เฮ้ยมันโดด โอ้ย อืม โอ้ยที่ชอบฟัง ไม่ใช่เป็นโซโคเดนะ
คีเปอร์คีเปอร์
ไอ้นั่น ไอ้โซโล่โคดิ ชอบฟัง อืม
มันล่าแบบมอสอะ
อุกาอุกาอุ
ไม่มีฟินไอ้เหี้ยไม่มี flint and steel วะเนี่ยเดี๋ยวไป craft ก่อน
อืมตบสไลด์ ตบสไลด์เลย
นกเหี้ยนี่ไอ้สัตว์ หนึ่งเลย
อย่างชอบเลยตบสไลด์เลย
อืม หนึ่งรอบสอง
หนึ่งเลย
โตมันตายยัง
ยัง มันเรียกพวก
อืม ทีนี้น่าจะตบเราแหละเพราะกระเด็นมาไกลมาก ไม่ซอมบี้ไม่ แล้วของเราอยู่ข้างนอกไงประเด็นอะ
แล้วยังเหลือมันอีกเหรอทำไมกูยังได้ยินเสียงมันอยู่
มันอยู่ข้างนอก
โอเคอันนี้ไม่อยู่ข้างนอกแล้ว
ข้างนอก แต่นะ Enderman เนี่ยไม่ได้
กูอยากฆ่ามันอ่ะ
ไม่ได้ละ
กูจะเอากูจะเอามือกูจะเอามือ
เหมือนเคยฆ่าไปแล้วรอบนึงว่าแต่มันไม่ได้ดอก
แล้วต้นไม้มันโผล่มาเรื่อยๆเลยเนี่ย
แล้วใครมันปลูกอ่ะไม่มีใครปลูกนะ
ฟัน
แล้ว
จะโต้แบบ
Enderman อยู่ไหน
โต้แบบไอ้นี่เลยนะไม่มีโล่ไม่มีอะไรกันทั้งนั้นอะ
พี่ก็ไม่มีโล่
โอ้โอ้
โล่มีในกล่อง
วาบวาบ
เราใช้เกียร์ซ้อนเลย อ๋อคลิกขวาเอาก็ได้นี่หว่าไม่ใช้เกียร์ซ้อน
นี่ไงมาแล้วโต้
อืม ไปโผล่หลังคาเลยเหรอ
เหี้ยตัวอะไรยิงทะลุกำแพงมาวะมันยิงทะลุกำแพงมาเหี้ยใครวะ
ไหนวะ เฮ้ย
มันอยู่หลังหมู่บ้านมันตีผู้หญิงอยู่
มิวใช้ มิวใช้สเกลมา
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันโยนกูอยู่ที่สูงอยู่แล้วไอ้สัสกูเกลียด skill ว่ะ
เนี่ยแบบเราโดนอย่างนั้นเราถึงแบบหลบเลย มันคำราม มากแล้ว อะไรแปลงร่างวะ
ซอมบี้ซอมบี้น้ำ
ไม่
เราไม่กล้าไปไหนเลย
มันถือเป็นอวตารอยู่ตรงเนี้ยแล้วไม่มีใครมาช่วยกูสู้เลย
ไหนมันอยู่ไหน
ไหนอะ
อ้อมมาแล้วเนี่ยพานมาแล้วเนี่ย
ตอนนึง
กลางหมู่บ้านเนี่ย
เราเจอแล้วเราก็ทุย นึกว่าสู้ในบ้านที่ไหนสู้กลางกลางแจ้งนี่หว่า
ชื่อสเกล
แล้วหมู่บ้านมาไอ้ต้นไม้เหี้ยนี่มาไงเนี่ยใครปลูก
เหมือนจริง มันเปลี่ยนจุดมันเป็นจุดใหม่ทุกทีเลย
creeper มาในหมู่บ้านได้ยังไงวะ กูโดนไล่สองตัวฮัลโหล
มานี่
โอ้ยมันเกิดหลัง
ไอ้เหี้ยผู้หญิงในหมู่บ้านกลายเป็นปรสิตไปแล้วอะ
ตายหน้าบ้านไป แล้วไปเข้าไปเกิดหลังบ้าน
โอ้
อืม แต่มันก็เล่นศพเราเลย นั่นแหละมันมาทุกตัวเลยไงไม่ใช่เราของเราอยู่ข้างนอก
นั่นไงแพร่พันธุ์เพิ่มอีกแล้ว
แต่ต้นไม้แม่งมาเรื่อยๆเลย
อืมตีปุ๊บตาย ตี Enderman มันแอบขโมยต้นไม้มาปลูกปะวะ
ไอ้เหี้ยแล้วนิ้มมันไปฮิว Enderman อะ
อ่า
เรียบร้อย
เออกูไม่ยุ่งกับมึงละเกลียด ยุ่งก็ได้ยุ่งก็ได้
ข้าเกลียดท่าน ไหนก็ไม่ช้าละออกไปเอาของเนี่ย
โหแม่ง warp ตีกวนตีน
โอ้โหเต็มเลย จะออกไปเอาของก็ออกไม่ได้ที่ปั๊ม Enderman ที่ปั๊ม
เมื่อไหร่จะตาย
Enderman มีสามตัว
เมื่อไหร่จะตายกูถาม
มาเข้าประตูนี้มา
เข้าเข้า มาดิมาดิ
อืม
มาดิ
อืมตราบใดที่เรายังขโมยเกียร์ซอโต้ใช้อยู่ก็ ตาย
เออไอ้เหี้ย ตีโดนได้ไงวะ
ห่วย ห่วย แล้ว โอ้
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วนะมือเปล่า เอ้
เอ้ยเอ้ย
ยเอ้ย ask to marry
เดินไม่ออกเดินไม่ออก
เอ้ย ask to marry
เอออ่ะ
อืม ยังจะเกิดมาอีกไอ้หนู
ไม่ได้สักตัว
อืม
แมงมุมกำลังปีนกำแพงเราอะ
โอ้ย Enderman ก็มา ให้เราเก็บศพเถอะ
โดนเหลือไอ้ตัวหนึ่ง
ส่วนวันนี้ได้วางรั้วไหมเนี่ย
เฮ้ย เออ เอ้าสัตว์เหลือหัวอีก
โอ้ย ก็หนึ่งนะ spider มันติดเชื้อ parasite ได้ด้วยเหรอ เออคุณ GOdis ครับ
อะไร
spider มันติดเชื้อ parasite ได้ด้วยเหรอ
ติดได้ โอ้ว้าปุ่มขึ้นหลังคา
ตายยัง ตายแล้ว
<laughs> มา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
พาขึ้นมา
เออเลือดไม่พร้อมเออเลือดไม่พร้อม โอ้เด้งเด้งเลือดชุบ นั่นไงกูวิ่งไกลอะ แกแม่งก็แทบไม่มี
เอา นอกจากนักเดินทางอะ
มา แดนนี่ไอ
โอ้
ทำไมจอแดงอ่ะ
จอแดง เดี๋ยวอะไรวะ
อ๋อติดเพีย โอ้ย ไอ้เคียนี่อีกแล้ว
ศัตรูคู่อาฆาต
มันอยู่นอกหมู่บ้าน
เราต้องมีความสุขกับการต่อสู้มากเลย ตรงไหนอะ <laughs> มีความสุขตรงไหนอะ
อ้าวกูเก็บของมาไม่ครบอ่ะ เก็บ skeleton มาไม่ครบ
นี่ไงลองอาร์มยังอยู่เลย
จะย้ายคน
ลองอาร์มนี่
เราสามารถย้ายคนจากหมู่บ้านอื่นมาหมู่บ้านใหม่ได้นะ
ก็ได้ก็ย้ายมา
แต่เราต้องหาอีกหมู่บ้านหนึ่งก่อน
โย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  อืม
อุดรูครบแล้ว
ขอแฟ
เรายังไม่อุดบ้านไปอุดบ้านต่อ
หนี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 ไอ้หนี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 แล้วไอ้ไม่สู้
นัดอยู่ไหนเนี่ย
นอกรั้ว กำลังไม่หาลองอาร์มอยู่
นอกกำแพง กิน
โอเคมันน่าจะอยู่ฝั่งละฝั่งนู้นละ
เฮ้ย
อะไรนะ
นี่ไงลองอาร์ม
ที่ไม่ทีบเหรอ
ไม่มีทีบ
บักแขนยาว
อากาศหมดเลย
เรียกว่ามันปรับตัวซะแล้วอะแดป มันวิ่งไปหามึงแล้วปะนะ
อันนึงขอลงไปหาอาหารก่อน
ตัวมันเดี๋ยวกูวิ่งไปช่วย <laughs> นะไออะแดป มันทน damage แล้ว
ไอ้สู้ไม่ได้
เฮ้ยเอ้ย ตายยัง
ตายแล้ว
คราวนี้มันมี Enderman หน้าหมู่บ้าน
อีกแล้วเหรอ
ต้องไปเคลียร์มันใช่ไหมเนี่ย
ชี่นี่มันเกิดได้ไงอะ กูทุบพาราส ทุบบล็อก parasite แม่ง
ไอ้นั่นแหละกูยังสงสัยมันอยู่เลย แค่ทุบก้อนเนื้อแม่งก็เกิด ไอ้บล็อกเคียนี่
30ลงไป27แล้วกัน ลงไปตามเส้น
เหี้ย
เฮีย
ไอ ผมได้ melon seed อีกแล้ว
พวกเราแม่งนักรบมังกรวะ
เตียงน่าจะอยู่นี่ปะ อ๋อไปไหนละ
เอ้าแล้วมึงอยู่ไหน
โอ้มาละมาละ
มึงอยู่ทางไหน
เกสซอส
ไปมันไล่จับหมาดิ
มันจะแพร่พันธุ์เหรอ
มันจูไม่หยุดเลย เออตายแล้ว
สองคนเดียวกับคนเดียวอะ
ตอนนี้คืนแล้ววะ
มา
อะไรวะ
ทำเกสซอสของส่วนตัวละ
ฮะ เขาโดดสูง
เขาตัวสูง เขาโซไฮเออร์ เป็นแอร์ไฮเออร์
ถ่านหมดแล้วถ่านหมดแล้วไปก็จะพัง
โกลเด้นบัตเตอร์ฟลาย is already married
อย่าฝันนะกูว่าละ กูวิ่งไกลละ
เกิด ไม่มา save เตียงก่อนนะ
ไม่มีเตียงเซฟไว้คนเดียว
มันซ้อนกันได้ไม่ใช่ตอนนั้น ตอนนั้น save กันเป็นว่าเลย มันเหลืออีกกี่วันนะ เมื่อกี้เพิ่ง full moon ไปก็
อีก
ครึ่งดวง
อีก 5 วัน
4 วัน
ปูขึ้นจากบกมาตีกูอีกแล้ว ขึ้นจากน้ำมาตีแล้ว
นี่คืนอะไรคืนจันทร์เสี้ยว
โอ้ย mutant skeleton อยู่นอกบ้าน
ได้อาหารกินเพิ่มไม่ใช่
โอ้โหเกือบตาย พี่ปั๊บ mutant skeleton อยู่นอกบ้าน
อ่า
จะออกไปหา spider ไงจะโดนจะเจอมาพอดี ผมตก ไปด้วย
รถเทคโนโลยี
ระวัง bomber นะ
ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงแล้วโดนน็อกครับ
เออ โอ้ยตัวหนัก มังกรมัน ไดโนเสาร์หมุน
นัดไม่ใช่ว่านัดจะทำรั้วเหรอแผน
กำลังทำอยู่ steel great sword ก็ อืม ต้อง
โอ้ยนางไม้สามตัว
black opal great sword แล้ว black opal หาจากไหนวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แบ็คโอปอ
อื้อหือหาจากแร่
แอคโค
อือหือ อันนี้ amethyst หาจากไหนนะ
ตอนนี้อยากได้โตเอนชา
ต้องหาจาก amethyst block
ที่ สังหาร
งั้นก็แปลว่าต้องหาพวกไอ้แบ็คโอปอ
Are you not entertained?
อเมจิสแล้วล่ะ แล้วสิ่งที่ต้องหาต่อไปก็คือแมงมุม
มึงไม่ฮา
<laughs> มุกไม่หอ
นี่แต่
จอ
ยังเอ็นสะใจพวกจัดท่านแล้วหรือยังมอนไฟบุกบ้านกูแล้วเนี่ย
ผมอยู่นอกบ้าน ผมกำลังหาของให้
เฮ้ยมี ปลาวาฬอะไรเนี่ย น่ารักจัง ต่อไปก็น่าจะพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวป่ะ
ตรงนี้ เนี่ยต่อไปจานครึ่งเสี้ยว ต่อ ถ้าจัน ถ้าจัน50เสร็จก็จัน25แล้วก็เตรียมตัว
โอเคต้นไม้ในหมู่บ้านน่าจะหายหมดละ
ตอนนี้ไม่เป็นเดย์ที่10เลยเหลืออีก4 วัน
อีก4 วันโดนเลท
4 วันโดนเลยแล้วก็อีก2 วันโดน บัตรมูล
โอเคกูต้องเตรียมสู้กับไอ้เหี้ยปีศาจไฟอีกมา จุดไฟเผาต้นไม้กูต้องเตรียมสู้ปีศาจไฟกัน
<laughs> เผาไม้ทำลายป่า งั้นเดี๋ยวเรากลับไปทำรั้วต่อดีกว่า
ต้องลงถ้ำอ่ะ คือยังไงก็ต้องลงถ้ำตอนนี้ มูลปุ๊บกูลงขุดแร่แม่งเลย ไม่อยู่อะ
จะสู้ด้านบนต่ออย่างสนุกดี
แม่งกูวิ่งไกล
มาแล้วปีศาจไฟ
เขาต้องมีความสุขกับปีศาจไฟนะ
สตริงอะไรก็เก็บไว้ได้
แป๊บนึงนะอีก20
ไม่ต้องห่วงมีนินคอยรักษา
รั้ว 20 แล้วก็ไม้ขโมยมา ทำไม
เดอะเบสล็อต <laughs> ทำยาได้แล้ววะ
มันต้องการ stick อย่างเดียวนี่หว่าแล้วก็ใช้ stick ข้ามมัน
ทำไม่ได้เนี่ยวะไม่มี Nether Wart
เดี๋ยว ไม้ขโมยมา
เออนัดมาช่วยพี่ซิลด้วย
กูจะตาย
พี่กำลังจะตาย
อ่ะ เขาตาย
เอากูวิ่งไกลอ่ะ
ไอ้นั่นก็ต้องไม่ต้องการแล้วก็ เก็บปึ๊บหืมคมคมเลย เยอะมาก
อุ้ยเหลือครึ่งหัวใจพอดีเกือบตาย แล้วเผาไม่หมดด้วยนะ
มัน
จุดต่อ
เที่ยงอยู่ใช่ปะ อืม
ยังอยู่นัด
ถ้ายังเที่ยงอยู่ก็สบายหน่อยจะได้วางรั้วให้เสร็จ
ไม่ โอเคเกือบตาย อันนี้ศพใครเนี่ยเอ้า
เออหลายศพอะบอกเลย อันนี้ศพเราปะ โอ้โหศพโกดิส
กูสู้มันจัดอะ
กดที่ก็ลง เดี๋ยวไปวางรั้วต่อ บอกเลยว่าวางรั้วแบบอิ่มอิ่มอิ่มจัดเลย